สาวๆ คนไหนปวดท้องเมนอยู่บ้าง
บอกเลยว่า
ต่อไปนี้ไม่ต้องต้มน้ำมาประคบร้อนแล้ว เพราะมีแผ่นแปะ Therma Plast จริงร้อนยาวนานยาวนานถึง
ร้อน
สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นประจำเดือนเป็นเมนอย่างเดียวนะ สามารถแปะเวลาปวดหลังปวดสะโพกอะไรอย่างนี้ได้ด้วย ซึ่งความจริงก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะ ไว้แปะตามช่วงคอค่ะ ออกแบบมาให้เฉพาะส่วนเลยเป็นแผ่นแปะแบบนี้นะ
ข้างในก็จะ
เขาจะค่อยๆร้อนนะ พอโดนอากาศมากขึ้นก็จะร้อนมากขึ้นร้อนที่เรารับไหวนะ
เป็นความ
ไม่ได้ถึงขนาดว่าเหมือนน้ำร้อนลวกนะคะลอกแผ่นกาวออกแบบนี้แปะที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะก็เอาแผ่นแปะมาแปะตรงบริเวณที่เราต้องการได้เลย
เวลาจะใช้ก็ เป็นแผ่น แล้วเรา
จะแปะทับเสื้อผ้า หรือว่าแปะข้างในก็ได้นะใครผิวบอบบางแนะนำว่าติดทับเสื้อผ้าดีกว่าค่ะกาวเขาก็ติดมาแน่นมากทุกคนขยับแล้วก็ไม่หลุดนะคือสามารถติดแล้วก็ออกไปไหนมาไหนได้
แต่ถ้าเกิด และ ข้อดีก็คือ
ไม่ต้องถือถุงน้ำร้อนติดไปด้วยนะทุกคน บอกเลยว่าดีมาก เดี๋ยวยังไงแปะพิกัดเอาไว้ให้ที่ใต้ description แล้วก็ที่คอมเมนต์นะคะ